สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ้มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ้มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะคลิปนี้วันนี้อุ๋มมาพร้อมกับคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับวันจันทร์ดับในราศีสิงห์ครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ้มจะขอแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ้มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละมาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ้มใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันจันทร์ดับในราศีสิงห์ครั้งนี้ด้วยค่ะ Ten of Cups นะคะ ข้างล่างเขียนว่า I have all I wish for in my relationships นะคะ แล้วก็พลังงานหลังไพ่ <laughs> Ten of Wands นะคะ มาเป็น Ten Head เลยนะ เขียนว่า I love and care for myself first นะคะ สำหรับข้อความแรกนี้นะคะ จักรวาลต้องการที่จะบอกให้คุณได้ทราบว่า ความรักความสัมพันธ์ที่สำคัญหรือที่มาเป็นอันดับแรกในชีวิตของมนุษย์เราทุกคนก็คือความรักความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเองค่ะ อย่างที่ผมพูดเสมอๆค่ะ เมื่อใดที่คุณเยียวยาตัวเองได้ คุณรักตัวเองเป็นอย่างแท้จริง คุณจะสามารถเยียวยาความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคนรอบข้างได้ แล้วคุณรู้ว่าคือถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือแบบคุณจะคำนึงถึงหรือนึกถึงคำว่าใจเขาใจเราเป็นหลัก แต่ไม่ใช่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรประมาณนั้นนะคะ เรื่องนี้ต้องระวังให้ดี แล้วก็มันก็เหมือนจะมีเส้นบางๆคั่นกลางอยู่ระหว่างความเห็นแก่ตัวกับการที่เรารักตัวเองเป็น ซึ่งอันนี้อุ่มไม่ตัดสินใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ของ เราแต่ละคนก็อาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันออกไป ความรักที่เรานิยามเอาไว้อะค่ะ นิยามของความรักที่เราตั้งแบบปณิธานหรือว่าตั้งนิยามเอาไว้เนี่ย มันอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันไป แต่ผมก็อยากจะบอกนะคะว่ามนุษย์เราอะไม่มีใครไม่เห็นแก่ตัวหรอกค่ะ อุ้มเองก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน <laughs> นะ อุ้มเองก็ยอมรับค่ะ แต่ว่าเราจะ หา จุดกึ่งกลางหรือหาความสมดุลในชีวิตได้อย่างไรนะคะ ระหว่างการที่เรา หมายว่าจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ความรักความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนอื่น รวมถึงความรักความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเอง มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันจันทร์ดับในราศีสิงห์ครั้งนี้ด้วยค่ะ Balance <laughs> ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะ ว่าขอให้คุณแบบ หาจุดสมดุลในชีวิตอะค่ะ แล้วก็ปรับสมดุลในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าการเป็นทั้งผู้รับนะคะ แล้วก็เป็นทั้งผู้ให้ คือถ้าเกิดเราคอยที่จะเป็นผู้รับอย่างเดียว นั่นแหละค่ะ คือความเห็นแก่ตัว หรือคนอื่นอาจจะมองว่าเราเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดในขณะเดียวกันเราให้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 อย่างเดียวอ่ะ เราจะเหนื่อย แล้ววันวันหนึ่งเราจะหมด <laughs> นะคะ หมดทั้งแรงกายแรงใจอาจจะหมดทรัพย์สินเงินทองก็เป็นได้นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราให้ไปอย่างเดียว เราจะไม่มีเหลือนะคะ อุ้มอยากจะขอยกตัวอย่างให้คุณมองเห็นภาพง่ายๆนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนของราศีสิงห์ คุณดูตัวอย่างพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์มี รู้หน้าที่ต้องพูดอย่างนี้ รู้หน้าที่และมีหน้าที่ของตัวเองนะคะ เราตื่นเช้าขึ้นมาเราจะเห็นละใช่ไหมคะพระอาทิตย์ก็ขึ้นนะคะ ทางทิศตะวันออก พระอาทิตย์ทำหน้าที่ส่องแสงให้แสงสว่าง ให้ความสว่าง ให้ความอบอุ่น ให้การเจริญเติบโตต่อทุกชีวิตและทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ แต่ถึงเวลานะคะ วนไปถึงแบบว่าตอนกลางวันนะคะ เอาล่ะ เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ส่องแสงอย่างทรงพลังที่สุด แต่ทรงพลังแล้วเหนื่อยแล้วก็ค่อยๆนะคะ ลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก กลับไปนอนหลับพักผ่อน ประมาณนั้นนะคะ คืออุ่มแบบยกตัวอย่างให้คุณแบบเข้าใจง่ายๆว่าเฮ้ยแบบเราให้ได้ แต่เหนื่อยต้องพัก ต้องเติมตัวเองให้เต็มนะคะ การที่เรารู้จักให้หรือฉลาดที่จะให้หรือฉลาดในการให้เนี่ยจะทำให้เรา ยังคงมีความสุขในการให้โดยที่เราไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราโคสำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันจันทร์ดับในราศีสิงห์ครั้งนี้ด้วยค่ะ Stepping into power นะคะ รู้จักพลังอำนาจที่แท้จริงของตัวเอง You are strong beyond measure คือบางคนอาจจะเป็นผู้นำครอบครัว เจ้าของบริษัทนะคะ หรือเป็นแบบผู้นำในกลุ่มเป็นหัวหน้ากลุ่มอะไรประมาณนี้ การที่คุณแบบต้องแบกภาระหน้าที่รับผิดชอบหลายๆอย่างอะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ถ้าเกิดคุณไม่จัดสรรพลังงานของตัวเอง มันจะทำให้คุณ เบิร์นเอาท์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังให้ดี คือบางทีหรือบางคนอาจจะเหมือนว่าเป็น living by example อะค่ะ ก็คือบางคนอาจจะเหมือนกับว่า เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่น คุณอาจจะแบบไม่ได้แบบเฮ้ยตั้งใจ ว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบเป็นผู้นำกลุ่ม ฉันจะต้องเป็นหัวหน้าคนอื่นหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าการมีตัวตนการกระทำของคุณอะมันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นนะคะ แต่ว่าการที่คุณแบบไปแบกภาระของคนอื่นโดยไม่จำเป็น อันนี้ต้องระวังอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะ แน่นอนว่าคุณเข้มแข็งแล้วคุณมีความแข็งแกร่ง และตัวคุณเองรู้ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับตอนนี้คุณจำเป็นที่จะต้องแบบพยายาม ปรับสมดุลหรือจัดสมดุลในทุกๆแง่มุมของชีวิตของคุณน่ะ ซึ่งการปรับสมดุลในชีวิตอะค่ะ มันจำเป็นที่ต้องแบบทำไปตลอดชีวิต เพราะว่าตราบใดที่เรายังคงมีชีวิตอยู่ เราต้องทำหน้าที่หรือมีภารกิจหรือทำงานหลากหลายนะคะหรือหลายอย่างมันมีหมวกหลายใบที่เราต้องใส่ เพราะฉะนั้นการปรับสมดุลเป็น keyword นะคะของ พลังงานจันทร์ดับในครั้งนี้ แต่เดี๋ยวมาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับพลังงานวันจันทร์ดับในราศีสิงห์ครั้งนี้ด้วยค่ะ Two of Pentacles นะคะ มาย้ำชัดเกี่ยวกับการแบบปรับสมดุลนะคะ Three of Swords นี่คุณจะได้ไม่เบิร์นเอาท์นะคะ ไพ่ที่ออกมาทั้งหมดนี้ ชัดเจนมากนะคะ มันเป็นพลังของราชสีห์ทำไมราชสีห์นะคะ หรือสิงโตเนี่ยถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าป่า สิงโตอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะอยู่กันเป็นกลุ่ม นั่นหมายความว่าสิงโตเป็นสัตว์สังคมเหมือนกับมนุษย์อย่างเราเนี่ยแหละค่ะ สิงโตรักครอบครัวและอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ว่าตัวผู้นำเอง มีความ ชัดเจน มีความมั่นคง มีความเด็ดขาด มีความเข้มแข็ง มันคือพลังของราชสีห์ที่แท้จริง เพราะอย่างหนึ่งเลยคือเขามี เป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน เห็นหน้าผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ ที่แบบเดินถือตะเกียงแล้วมุ่งหน้าเหมือนกับว่าคือแบบเขารู้ว่าเขาจะไปไหน หรือว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตเขาจะไปถึงตรงไหน เขาแบบ โฟกัสอะต้องพูดอย่างนี้โฟกัสในสิ่งที่ทำ โฟกัสว่า เลือกที่จะจัดสรรพลังงานของตัวเองอย่างไรบ้างหรือในด้านใดบ้างนะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมสำหรับพลังวันจันทร์ดับในราศีสิงห์ครั้งนี้ด้วยค่ะ Unknown territory you are exactly where you need to be แล้วก็พลังงานหลังไพ่นะคะกับ Journey by Moonlight <laughs> พูดถึงพระจันทร์นะคะแสงจันทร์แต่ว่าครั้งนี้เป็นจันทร์ดับนะ Believe in Magic นะคะ โอเคคุณสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันนี้นะคะ ในการทำ self reflection หรือพยายามทำความเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้น หรือรีวิวต้องพูดอย่างนี้รีวิว ต้องพูดว่าอะไรอะ strategy อะ เป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือทบทวนนะคะ ว่าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คุณจะเวทน้ำหนักนะคะ ของภารกิจต่างๆในชีวิตของคุณนะคะอย่างไรบ้าง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องบอกเลยว่า หลายๆคนที่ตื่นรู้แล้วตระหนักรู้แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะใช้นิยามคำนิยามว่าอะไร คุณได้เริ่มต้นทำภารกิจของตัวเอง คุณรู้ว่าคุณเกิดมาที่โลกใบนี้ทำไม มาเพื่อทำอะไร คุณรู้แล้วนะคะ คุณมีเป้าหมายแล้ว แล้วคุณกำลังเดินทาง นะคะกำลังเดินทางเข้าใกล้เป้าหมายหรือจุดหมายของคุณ มากขึ้นเรื่อยๆแต่ละก้าวของคุณถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กก้าวใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะคะ การที่คุณพยายามเดินหรือมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุณเข้าใกล้จุดมุ่งหมายของตัวเองมากขึ้นไปทุกที ดีกว่าการที่เรายังยืนอยู่กับที่จริงไหมคะ แล้วก็มองเห็นว่าแบบเฮ้ยหนทางมันไกลเหลือเกิน ยิ่งมองยิ่งท้อแท้ แต่การที่คุณพยายามก้าวเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก้าวเล็กก้าวใหญ่แค่ไหน คุณเข้าใกล้เส้นชัยของตัวเองมากขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์มีจริงแน่นอน และคุณคือปาฏิหาริย์นั้น คุณคือผู้สร้างปาฏิหาริย์นั้น ถ้าเกิดคุณเชื่ออย่างนั้น คุณทำได้แน่นอนค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Two of Wands นะคะ เห็นไหม คุณเข้าใกล้เส้นชัยของตัวเองมากกว่าที่คุณคิดนะคะ พยายามแบบ planning ดีๆ พยายามจัดสรรเวลา จัดสรรพลังงานของตัวเองให้ดีค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Seven of Swords I take great care of what I value คืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะว่า คนเราแต่ละคนก็มีภารกิจมากมายเนาะมีหน้าที่หลายอย่างที่ต้องทำนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เหมือนกับว่าเราไขว้เขว ออกจากเส้นทางที่เราเลือกเดินนะคะ คือมันจะมี distraction อะเดี๋ยวคนอื่นมาขอให้ช่วย เดี๋ยวเราต้องไปทำงานนู้น หรือว่าเดี๋ยวจะต้องแบบมาทำงานนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่ามันมี ต้องพูดว่า distraction มันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นงานที่เราจำเป็นที่จะต้องแบบ ปรับสมดุลหรือจัดสมดุล งานต่างๆในชีวิตของเราให้ดีนะคะ เราจะได้ ไม่เหนื่อยจนเกินไป ขอโทษที่พูดย้ำชัดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าคือไพ่ออกมา keyword หลักๆ อุ่มรู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบต้องพยายามปรับสมดุลในชีวิตให้ดี เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าคุณอ่ะรู้จักรู้ใจรู้เส้นทางชัดเจนในตัวเองละ แต่ว่ามันจะมี distraction นะคะ คือแบบว่า มันจะมีแบบ ภารกิจอื่นๆที่คุณยังต้องแบบเหมือนกับว่าช่วยเหลือหรือปฏิสัมพันธ์คนในครอบครัวคนรักนะคะ หรือลูกหลานหรือว่าต้องเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคือสิ่งเหล่านั้นมันยังจำเป็นที่เราต้องทำเพราะว่า ความกตัญญูค่ะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่าการที่ เราพยายามเวทน้ำหนักอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะเวทน้ำหนักให้ดีๆ คุณจะได้ทำงานหรือทำหน้าที่ของคุณได้อย่างมีความสุขอะค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Journey แล้วก็พลังงานหลังไพ่คือ Joy <laughs> พระอาทิตย์ <laughs> นะคะ แล้วก็แม่สิงโตนะคะ Expectation อุ่มเห็นแม่สิงโตแล้วแอบนึกถึงพลังงานของไพ่ Queen of Swords ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะว่าแบบคืออ่ะขออนุญาตแบบพูดซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยนะเพราะว่าคือการที่คุณ จัดสรรเวลาแล้วก็จัดสรรพลังงานของตัวเองให้ดีๆคุณจะได้แบบไม่เบิร์นเอาท์แล้วกลับไปวนลูปว่าทำไมคุณถึงแบบเฮ้ยเหนื่อยจังเลยมันเหมือนกับว่าคือทำงานไม่เสร็จสักทีงานนู้นก็มาอีกแล้วงานนี้ก็ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมือนแบบวนลูปแล้วเป็นวัฏจักรว่าแบบเฮ้ยมันยิ่งทำให้คุณเหนื่อย เรื่องนี้ต้องระวังนะคะแล้วก็คือเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าคุณอะได้เริ่มต้นเจอร์นี่ของตัวเองแล้วอะนะคะคุณแบบว่ารู้ภารกิจหรือรู้หน้าที่ของตัวเองบนโลกใบนี้ค่ะต้องพูดว่าบนโลกใบนี้รู้จุดยืนของตัวเองในจักรวาลนะคะแล้วคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำภารกิจอะไร ขอให้ความรักความสุขความสนุกสนานนำทางคุณไปแต่คุณจำเป็นที่จะต้องชัดเจน กับความต้องการของตัวเองชัดเจนกับตัวตนแล้วก็รู้จัก เซตนะคะ set healthy boundary กับทุกๆความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นกับคนรักนะคะกับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณเพื่อนแล้วคุณจะมีความสุขและสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ เอาล่ะ อุ่มก็หวังว่าคุณจะได้ใช้พลังงานวันจันทร์ดับในราศีสิงห์ครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์หน้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ อุ่มรออ่านอยู่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย